ภายในวัดร้างชื่อวัดมหาธาตุหลังคูเมือง กลางเมืองอยุธยา มีหอระฆังโบราณที่ชาวบ้านเรียกว่า หอผีเฝ้า ตำนานเล่าว่าเคยมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ถูกลงโทษประหารในหอนี้ เพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับให้ข้าศึกในสมัยเสียกรุง วิญญาณของท่านไม่เคยไปไหน ยังคงนั่งสมาธิในเงามืด คอยพิพากษาคนที่เข้ามารบกวนวัดแห่งนี้ กลุ่มวัยรุ่นสามคน บอย เฟิร์ส และปาล์ม อยากถ่ายคลิปผีตอนกลางคืนเพื่อไวรัลลงโซเชียล พวกเขาปีนเข้าวัดร้างหลังเที่ยงคืน จุดธูปขออนุญาตแบบล้อเลียน กล้องถูกวางไว้ตรงหน้าหอระฆังพอดี เฟิร์สพูดติดตลก ถ้าผีมีจริงอ่ะ ขอสั่นระฆังให้ฟังทีสิ ในวินาทีนั้น ระฆังเก่าหนักหลายร้อยกิโล สั่นเองเบาๆ เสียงกระดิ่งแผ่ว จากไม่มีลมกลายเป็นลมพัดแรงราวกับพายุ กล้องจับภาพได้เงาดำรูปร่างเหมือนพระภิกษุยืนอยู่ด้านหลังเฟิร์สแล้วหายวับไป บอยเริ่มกลัวสุดขีด รีบวิ่งออกจากหอระฆัง แต่กลับพบว่าทางออกของวัดนั้นวนกลับมาอยู่ที่เดิม ปาล์มหายไป เสียงระฆังดังขึ้นทุกสามนาที เสียงเหมือนใครกำลังทุบระฆังจากข้างใน เฟิร์สพยายามเดินตามเสียงไปยังใต้หอ กล้องตกพื้น ภาพสุดท้ายในกล้องคือ พระภิกษุหน้าไร้อารมณ์ นั่งนิ่งอยู่ใต้หอ มีเลือดไหลจากตา เช้าตรู่วันถัดมา เจ้าหน้าที่พบกล้องแต่ไม่พบตัวเด็กทั้งสาม ในกล้องบันทึกภาพทั้งหมดไว้ครบ และยังมีฉากที่ไม่มีใครจำได้ว่าถ่ายไว้ คือเด็กทั้งสามยืนเรียงกัน ยกมือไหว้พระภิกษุผู้นั้น ก่อนที่ภาพจะดับไป วัดมหาธาตุหลังคูเมืองถูกปิดตายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก แต่ในคืนเดือนดับ ยังมีคนได้ยินเสียงระฆังดังแผ่วเบาจากหอผีเฝ้า และถ้ามองเข้าไปในเงามืด บางทีคุณอาจเห็นพระรูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่จ้องกลับมา